อ่ะ มาพอกันคือเก่าพี่น้องเอ้ยเฮ็ดงาโค้งได้มื้อนี้บาดนี้ ว่าสิปีหน้าจังสิได้ใช้ สิได้ใช้แล้วนี่ นี่เฮ็ดเรียบร้อยแล้วนี่สิเฮ็ดงามัน งาเฮาก็สิเฮ็ดงาธรรมดานี่แหละแบบเริ่มมันสานง่ายละเฮ็ด <laughs> เฮ็ดงามันก็สิมีหลายวิธีอยู่ดอกหลายวิธีเฮ็ดอยู่ดอก นี่แหละเฮ็ดงาธรรมดา เอามีเอ็ดเธอมันยะ แบบเริ่มมันง่ายละเอ็ด อ๋อโตะนี่นี่ มีที่มักว่าเอ็ดเนี้ยเอ็ดแบบมันง่าย ยักยักเสียนี้แล้วก็เอาโต๊ะมาสานนี่ก็เลี้ยวลง ง่าแล้วมันมีหลายแบบ ง่าเอียนงอบ่
อืม
แบบ ใส่ปลาคอบ่ก็มี มันมีหลายแนวเลย อันนี้แหละสร้างเอ็ดมีปิ่นเอ็ด แบบเรื่องมันง่ายละเอ็ดเอา
งาตาเลียวก็ได้วะนะ
งาตะเลวก็มีมันมีหลายแนว แต่เฮาละเอ็ดตามความสะดวกเฮา
งาตาเลียวได้สบายมันดึงดึงห้องไหนก็
ตะเลวก็ได้
กว้างรถใส่พอดีกรอบ
นี่แหละงานธรรมดา โอ้ตกก็ไม่ได้สะบือเดียวเลยตกอ่อนตกแข็ง
กินคายงาม
<laughs> กินค่ายงามว่ะเอ็ดแบบนี้นะ
เออกินคายงามเลย
กินค่ายงามเลย <laughs> เออมันเคยจะปิดแล้วนี่ สร้างเอ็ดมีปิดนี่ ลายเธอเอ็ดมันทำเป็น ลายเธอเอ็ดมันหางาม มา มาแบบนี้ โอ้มันส่งเส้นโตะนี่เฉพาะว่ามันเข่ง อืม เผาแล้วกินขายงามอ่ะ
กินคายงามแล้วหน่อย
แบบนี้ สร้างเอ็ดไม่เป็นก็ประมาณนี้พี่น้องเอ้ยคันสร้างเอ็ดเป็นนะ
ต้องการกระเตียวมวย
เอาเลย
ติดต่อพัวพันได้นำตาจ้อยว่าเป็นหลาย
<laughs>
กระเตียวมวยก็เฮ็ดให้ ขาย
เอ็ดได้นะคันแนวเริ่มมันได้เงินแหละ <laughs> ที่แต่มันขี้ค้าน
ตอน
มีเป็นก็เบิ่งเอาหมูเอ็ดแล้วเป็นเนาะ
ใช้มันหลายๆแล้ว
มันค่าแต่มันขี้ค้านอันนั้นแล้วมันจะเอ็ดไม่เป็นนะ
อืม
<laughs> ไม่ได้เว้าดอกอันอื่นเลย ก็มันดุแล้วเป็นเบิด ขี้ค้านเลยขี้ค้านจับโต๊ะอันนี้เลย
ยอมเนาะ
ยอม
ใส่ได้แล้วเส้นหนึ่ง
เสืออีกสองไปเลย
อืม
มันเออมันที
ห่างเนาะ
สองสามไปเลย
นี่
นี่เฮ้ยจะปิดแล้วพี่น้อง มันไม่ได้ยากนะ ยากเพราะแต่มันไม่ได้อิด
อืม
อ่า อ่าได้การได้การ ปิดแล้วบาด ก็น่าสิเฮ็ดอะไร ใส่ประคอเขาเบิ่ง มันนี่เฮ็ดแบบมันง่ายๆที่สุดนี่ เนี่ย นะ มันก็เป็นแล้วได้นะ <laughs> เอาสำนี้ละพี่น้องเอาคลิปนี้ก็ดี